เก่งมากวันนี้แขกรับเชิญของเราเชิญแนะนำตัวเลยค่ะคุณมี่กับคุณอ้อมค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออ้อมนะคะก็คือครูพี่อ้อมเป็นคุณครูฝึกสุนัขค่ะ
เป็นเรื่องจริงเลยที่เล่าเมื่อสักครู่นี้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จริงไหมที่คุณมี่เปิดโรงเรียนสอนสุนัขเป็นคู่แข่งกับโรงเรียนนี้
<laughs> สอนน้องหมาเต้นค่ะ
จริงใช่ไหม
จริงเหรอ จริงไปดูใน TikTok ได้
จริงเหรอ
หรอเหรอฮะ
จริงสั่นขำๆค่ะเล่นกับลูกเฉย
อ๋อ
อ๋อ
ๆค่ะชื่อ
คุณเปิดโรงเรียนสอนแถวไหนคะเนี่ย
อยู่วัชรพลรามอินทราค่ะชื่อ Dog Walker Thailand นะคะ
อ่ะรู้จักกันได้ยังไงคู่นี้
รู้จักกันในเพจของพันทิปอะค่ะตอนนั้นที่เป็นแบบกลุ่มเฉพาะคือแฟนเก่าเขาอะเอาเบอร์โทรศัพท์เขาไปโพสต์
ว่าโพสต์ว่า
ว่าชื่อเนี้ยชื่ออ้อมนะอยากมีเพื่อนอะไรเงี้ย ค่ะเราก็ไม่รู้เราก็อุ้ยมีแค่เบอร์ตอนนั้นก็เงียบอะค่ะเงียบเงียบมากก็เลยแบบส่งไปทุก message เลยเบอร์ใครก็ส่งไปหมดเลยเช้ามาก็มีคนโทรมาที่บ้านโทรมาโทรศัพท์บอกว่า เธอชื่อหมีเหรอหมีบ่าบ้าเลยเนี่ยหมีบ่าบ้าเลยเนี่ย ชื่อมี่ อะไรเงี้ยเขาก็แบบกำลังง่วงอะค่ะเพิ่งตื่นเขาก็บอกว่า <laughs> หมีหมาอะไรมันเรียกเราเป็นหมีเราก็ไม่ได้อ้วนขนาดนั้น
เออใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่แล้วพี่เอาตาย
ตอนนั้นนะตอน
ตอนนั้น
นั้นค่ะแล้วเขาก็เลยโทรมาถึงเราก็เลยนัดกันว่าเดี๋ยวไปเจอที่เมเจอร์รัชโยธิน
เดี๋ยวก่อนเขาแค่
ใช่
คุณส่ง message ไปว่าอะไรเหงา
ไม่ส่ง message ไปว่าเราอะชื่อมี่นะอยากเป็นเพื่อนเธอ
อ๋อ
แต่คำว่ามี่อะคือมันเป็นแบบ
อ๋อ
SMS ใช่ไหมคะมันเป็นภาษาอังกฤษ เรากำลังนอนแบบตื่นจากเที่ยวอะแล้วยังนอนอยู่ 7 โมงเช้าอะ
หมี
ฮัลโหลหมีเหรอหมีหมาหมีหมา
First impression
นี่คือคำแรกที่เขาคุยกันนะ มีหมาสิ
เออ
คำแรกที่เขาคุยกัน
ประทับใจเลย
แล้วคุณอ้อมไม่ตกใจอ่ะตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ
อ๋ออันนี้คือเขานึกในใจอะค่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อ
คุณอ้อมตกใจไหมอยู่ๆมี message มาบอกว่าเราชื่อมี่นะอยากเป็นเพื่อนกับเธอ
ก็ไม่ตกใจอะค่ะก็คือโทรไปไม่ได้มีอะไรเสียหายอยู่แล้ว
แล้วเรารู้ไหมว่าเอ๊ะเขาเอาเบอร์เรามาได้ยังไง
อ๋อ
ก็แฟนเก่าเขาเอาไปโพสต์เปิด
แฟนเก่าอ้อมอะค่ะ
เพื่อจะเช็คเรตติ้ง
อ๋อ
อ๋อ
คือตัวเองไม่ได้โพสต์ตัวเองไม่ได้โพสต์
มันคืออะไรฮะอันนี้ห้องนี้คือห้องอะไรอ่ะ
เป็นกรุ๊ปแบบสำหรับเพศแบบนี้โดยเฉพาะอะค่ะ
เฮ็ด
ใช่ค่ะของเราโดยเฉพาะ
เออ อืม
แล้วก็มี
นานหรือยังครับนานหรือยังครับ
19 ปีที่แล้วค่ะ
โอ้
เรื่องเป็นยังไงต่อฮะ
เออ
พอเจอก็ไปทานข้าวกันนะคะทานข้าวแล้วก็แบบได้คุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็วันนั้นเลยก็ไปบ้านเขา
อืม
อ๋อ
ใจง่ายเนาะใจง่ายเนาะ
ไม่เป็นไรปกติ
ไปบ้าน <laughs> ไปบ้านเขาเสร็จแล้วพอเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็ไปส่งที่ทำงานนะคะไปส่งที่ทำงานปุ๊บตอนเย็นก็นัดกันอีกเหมือนติดใจก็นัดกันอีกว่า
เออ
เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกนะอะไรเงี้ยระหว่างที่คุยโทรศัพท์กันอยู่อะเขาก็ถามว่าเราจะเรียกกันแทนกันว่าอะไรดี
เออ
เรียกลิงไหมเธอเรียกลิงแบบด่าลิงแล้วเรียกลิงลิงลิงอะไรอย่างเงี้ย
เออลิงลิงเออ
อ๋อ
เขาบอกว่าแล้วสักพักก็มีสายซ้อนเข้ามาสายซ้อนเข้ามาปุ๊บเราก็รับโทรศัพท์ฮัลโหลสวัสดีเหรอคะพี่มี่เหรอคะหนูชื่อนี้นะเป็นแฟนพี่อ้อมค่ะเป็น แฟนพี่อ้อมค่ะ
อุ้ย
เฮ้ยคือแบบหน้าคือแบบชาไปเลยอ่ะ
เออ
อ้าว
พอเราเพิ่งกลับมาจากบ้านเขาเมื่อคืนนี้เอง
อ๋อ
ทำไมไม่บอกเร็วกว่านี้
เราก็แบบ
แล้วทำไงฮะ
อึ้งไปเลยแล้วคราวนี้เขาก็โทรเข้าเขาก็วางจากน้องเขาอะค่ะแล้วเขาก็โทรเข้ามาบอกมีอะไรหรือเปล่าบอกว่าแฟนเธอโทรมาหาเรา ถ้าเธอมีแฟนเราก็ แบบ move on ไม่ต้องยุ่งกันเพราะว่า
ไม่ต้องยุ่งกันนะ
มันดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาขอนัดเจออีกครั้งหนึ่งก่อน
อืม
เราก็บอกไม่ดีกว่าไหมเราแบบแยกกันดีกว่าเดี๋ยวเขาจะแบบผู้หญิงเขาจะแบบไม่ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็แยกกันไปแล้ว เราก็รู้สึกโหวงๆอะพี่แล้วก็เลยให้เพื่อนโทรไปบอกเขาว่าเราอาจจะกลับบ้านนอก จะไปแบบเลี้ยงควายที่ขอนแก่นแล้วเราจะไม่อยู่แล้วกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบให้น้องอะโทรไปบอกเขาแล้วเขาก็ไปเคลียร์48 ชั่วโมงค่ะเขาก็โทรกลับมาว่าเขาว่าเคลียร์คนเก่าเรียบร้อยแล้วนะเขาว่าฟรีแล้ว
พี่อ้อมมันเกิดยังไงเหตุการณ์มันเป็นยังไงฮะทำไมถึงในที่สุดแล้วถึงเลือกคุณมี่ณตอนนั้น
ก็คือจากที่ได้พูดคุยกันนะคะทัศนคติในการใช้ชีวิตมันเหมือนกันก็เลยตัดสินใจเลือกเขา
แล้วหลังจากที่เลือกกันแล้ว วางแผนอนาคตยังไงได้แต่งงานอะไรวางครอบครัวกันไหมคะตอนนั้น
ก็ไม่ได้วางครอบครัวอะไรค่ะก็คือช่วยกันทำงานฝ่าฟันอุปสรรคกันมาด้วยกันก็คือจนถึงทุกวันนี้ค่ะที่สามารถ เปิดโรงเรียนมีโรงเรียนเป็นของตัวเองอะค่ะ
สถานการณ์อะไรที่รู้สึกว่ามันหนักหนามาก
ก็ถ้าเกิดในคนที่มุมมองที่เขามองเราสองคนอะค่ะเวลาไปไหนก็จะแบบมีการดูถูกเราบ้างอะไรเงี้ยแบบพอเราเป็นครูฝึกก็จะมองว่าเอ๊ะคุณเป็น LGBT เนี่ยคุณทำได้เหรอคุณจริงเหรอคุณเป็นตัวจริงเหรอหรือว่าคุณเป็นมิจฉาชีพอะไรเงี้ยคือคำพวกนี้จะเจอในแบบเจอบ่อยจนแบบเรารู้สึกว่าก็ไม่ได้แคร์ปัจจุบันเราก็ทำได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคุณอ้อมดูแลคุณมี่ดีไหมคะ
ฮะ
ดูแลดีเพราะว่ามี่มีไตข้างเดียวเพราะเอาไตคุณแม่ไปข้างหนึ่งคุณอ้อมก็ดูแลทุกอย่างของมี่เลยแต่ก่อนมี่ไม่ได้อ้วนอย่างนี้นะคะตอนเจอเขาอะ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
นี่คือเขาดูแลเรานะใช่ไหมอ๋อ
ใช่ 19 ปีขึ้นมา30 กิโลอ่ะ
เออโอ้ก็ดูแลดีอ่ะ
ดีมาก
ก็อยากจะบอกคุณอ้อมว่าดูแลไม่ดีบ้างก็ได้ก็ขึ้นมา19 โลขนาดนั้น อยู่กันมา19 ปีแล้วมีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้างคะ
ก็ขอบคุณที่เขาอยู่ด้วยทุกๆช่วงเวลา โดยเฉพาะช่วงที่ลำบากที่สุดอะค่ะ ขอบคุณมาก
<laughs> เขินอ่ะก็จะบอกว่าชีวิตมันมีปัจจัย4แต่อ้อมมาเป็นปัจจัยที่5ค่ะเป็นเหมือนยาใจอ่ะ ชีวิตคู่คือยาใจถ้าเกิดเรามียาใจที่ดีอ่ะเราจะก้าวไปในทิศทางที่ดีที่สนับสนุนกันอะค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าชีวิตคู่ที่ดีอ่ะ คือเขาคือตอบโจทย์ทุกอย่างเป็นเหมือนยาคอยสมานเวลาที่แบบเรามีลำบากแล้วอะไรเงี้ย
วันนี้ถือว่าเราก็มีคู่ชีวิตที่ดีแล้วชีวิตมีความสุขเนาะในเมื่อชีวิตคุณมีความสุขแล้วอ่ะหอมอยากจะฝากหมาหอมสักตัวไปฝึกกับคุณได้ไหมคะ
ด้วยพี่หอม
ขอฝากโรงเรียนได้ไหมคะ
ได้เลยฮะ
ได้ค่ะเพราะว่าหมาเราเลวร้ายมาก
<laughs> ก็ขออนุญาตฝากโรงเรียนนะคะโรงเรียนฝึกสุนัขครูฝึกพี่อ้อมนะคะ Dog Walker Thailand ติดตามได้ในเพจของ Dog Walker Thailand นะคะอยากเข้าใจหมาแล้วหมาเข้าใจเราแล้วอยู่กับคนที่รักหมาจริงๆแล้วครูฝึกที่ฝึกน้องหมาของคุณเหมือนน้องหมาของตัวเองก็ติดต่อเรานะคะอยู่ที่โรงเรียน
เอ้ยน่ารักขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ซัสซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.